ต้องยินดีกับแมนซิตี้อีกนะครับผมโอ้โหเสร็จอีกรายครับตอนนี้แมนซิตี้ฉลุยครับตกลงกับวูฟเรียบร้อย จะปิดดีลเอ็ดนูรี่นะครับเอ็ดนูรี่จากทางด้านวูฟแฮมตันวันเดอร์สนะฮะ รายงานข่าวล่าสุดบอกว่าแมนซิตี้ครับมารัวๆหลังบรรลุข้อตกลงกับวูฟนะครับในการเซ็นสัญญารายานเอ็ดนูรี่ นะเอาเข้ามาสู่ทีมด้วยค่าตัวเกือบๆ40ล้านยูโรครับเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ 33.7 ล้านปอนด์ สัญญาของดาวเตะวัย 23 ปีอย่างเอดูรี่เนี่ยกับวูฟนะครับเหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวและถึงแม้วูฟจะมีออปชั่นขยายเพิ่มอีกปีแต่พวกเขาก็ตอบรับข้อเสนอของแมนซิตี้ที่รวมทั้งหมดเนี่ยเกือบๆ40 ล้านยูโรครับ อันนี้คือการเปิดเผยของโรมาโน่นะ นอกเหนือจากนี้ครับการตรวจร่างกายจะเกิดขึ้นในวันเสาร์นะก็คืออีก2วัน โดยที่นักเตะเองก็เดินทางออกจากแคมป์เก็บตัวของทีมชาติแอลจีเรีย แล้วก็ทุกอย่างก็ดูเป็นไปตามแผนที่จะปิดดีลให้เสร็จสิ้นก่อนถึงศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ซีซั่นที่ผ่านมาเป๊ป กวาร์ดิโอลาใช้งานจอชโก กวาดิโอในตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นหลักและพวกเขาไม่ได้ใช้แบ็กซ้ายแท้ๆมาตั้งแต่เบนจามินเมนดี้ในปี 2021 นะเพราะว่าไปโดนเรื่องชู้สาว เรื่องข่มขืนนะตอนนั้นนะครับเบนจามินเมนดี้ เอนูรี่เนี่ยยังฝากผลงานทำ5ประตูแล้วก็7แอสซิสต์จากการลงสนามไป41เกมในฤดูกาลที่เพิ่งจบไป ซัมเมอร์นี้ถือว่าเป็น part 2สำหรับการสร้างทีมใหม่ของแมนซิตี้ครับก็ว่าได้เลยนะจากการที่พวกเขาเนี่ยเสริมแข้งมาสู่ทีมไปแล้ว4คนในตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา พวกเขายังบรรลุข้อตกลงกับเอซีมิลานไปแล้วเพื่อจะคว้าตัวไทยานี่ไรส์เดอร์มาเติมแดนกลางทดแทนเควิน เดอบรอยน์ที่หมดสัญญาอำลาทีมนะครับก็ถือว่ายินดีด้วยกับแมนซิตี้ในการที่ได้ตัวเอ็ดนูรี่นะครับรอตรวจร่างกาย ไปดูข่าวสารของ แอนโทนีกันหน่อยนะครับอาจจะไปร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกรอบที่ห้างยาครับ มีรายงานข่าวจาก Sky Sport ครับเขาบอกว่าเดอะหมุนแอนโทนีกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเพื่อทดแทนฟลอเรนเวียสที่ตกเป็นข่าวอำลาทีมโอ้จะไปเป็นตัวแทนของเวียส ตอนนี้ครับเลเวอร์มีเอริกเทนฮากคุมทีมอยู่และทั้งสองคนก็ผ่านการร่วมงานกันมาตั้งแต่สมัยอยู่อาแจ็ก จนคลอดมาที่แมนยู แล้วถ้าหากแมนยูจะปล่อยแอนโทนีออกจากทีมพวกเขาก็ต้องการปล่อยแบบถาวรไปเลยไม่มีการยืมตัว แอนโทนีทำผลงานน่าประทับใจกับการย้ายไปเล่นกับเบติสในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วด้วยการยิง9ประตูกับ5แอสซิสต์จากการลงเล่น26เกมแบบยืมตัวนะ ก็ถือว่าเบติสเนี่ยยังคงสนใจแอนโทนีนะครับอยากจะซื้อขาดไปร่วมทีมแบบถาวรแต่พวกเขาไม่น่าจะจ่ายเงินตามที่แมนยูเรียกร้องนะครับผม โอกาสที่แอนโทนีจะกลับไปอยู่ในทีมของรูเบน อโมริมก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีหลังเขาได้มีส่วนร่วมกับทีมเกือบทุกนัดก่อนจะย้ายไปเล่นในสเปนนะครับ ลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอให้เลเวอร์เพื่อแลกกับการคว้าตัวฟลอเรนเวียสถึงยังไงก็ตามครับยังไม่พบข้อตกลงนะที่ชัดเจนโดยที่เลเวอร์เองประเมินค่าตัวของเวียสไว้ที่126ล้านปอนด์ นอกเหนือจากนี้เลเวอร์ยังตกเป็นข่าวกับนิโกปาสครับในฐานะตัวแทนของเวียสด้วยเหมือนกัน ปาสเล่นให้โคโมในตอนนี้ก็มีข่าวว่าเรอัลมาดริดก็จะใช้ออปชั่นซื้อกลับไปร่วมทีมในราคา8ล้านยูโรและให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ เลเวอร์คูเซ่นครับเลยจะต้องรอคว้าตัวปาสหลังจากนั้นและเชื่อว่ามาดริดเนี่ยจะยอมปล่อยเขาออกจากทีมหากได้เงินในระดับ30ล้านยูโรแต่ก็น่าจะสอดใส่ออปชั่นซื้อกลับไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็มองไว้เฉยๆยังไม่ได้ว่าจะเอาตัวแต่อย่างใดในดีลของแอนโทนีนะครับมองว่าเอ้ย มีสิทธิ์ที่จะเอาไปร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกครั้งหนึ่งที่ห้างยา ความเป็นไปได้เนี่ยมันก็จะ ฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะครับจะให้ไป ยืนยันเลยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะได้นะครับพอฟังว่ากำลังให้ความสนใจ มองว่าเป็นตัวเลือกรองนะถ้าจะให้เป็นตัวเลือกหลักก็ยังไม่น่าจะใช่สำหรับแอนโทนี รายงานข่าวจากมาก้าครับบอกว่ามาดริดเร่งคุยกับเบนฟิก้าแบบโอ้โห speed ละตกลงรายละเอียดดีลของการเรราสครับ เรอัลมาดริดกำลังเร่งตกลงรายละเอียดส่วนสุดท้ายนะครับเพื่อจะปิดดีลอัลบาโร การเรราสแบ็กซ้ายจากเบนฟิก้า ดาวเตะวัย 22 ปีอย่างการเรราสถือว่าเป็นเป้าหมายหลักที่มาดริดเนี่ยต้องการสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายและการเซ็นสัญญามีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆครับ การเจรจาไม่ได้ดำเนินไปอย่างง่ายดายแต่มาดริดเองสนใจในตัวนักเตะแบบจริงจังและจากด้านของการเรราสก็อยากจะย้ายมาร่วมทีม ทำให้เบนฟิก้าเนี่ยยอมเปิดทางให้เกิดดีลนี้ขึ้นเพราะว่าก็อยากจะมาที่มาดริดเหมือนกัน ก่อนหน้านี้เบนฟิก้ายืนยันหนักแน่นกับค่าฉีกสัญญา50ล้านยูโรและไม่อยากจะปล่อยให้การเรราสย้ายออกจากทีมก่อนศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเพราะพวกเขาเนี่ยได้ไปเล่นเหมือนกันสำหรับเบนฟิก้า ท้ายที่สุดแล้วครับเบนฟิก้าก็ยอมปล่อยการเรราสย้ายก่อนถึงศึกสโมสรโลกนะแต่พวกเขาก็จะได้ค่าตัวไปแบบเต็มๆ50ล้านยูโรแม้มาดริดพยายามต่อรองนะครับ นักเตะกับมาดริดเนี่ยหวังว่าจะปิดดีลได้ในสัปดาห์ก่อนแต่ก็ต้องเลื่อนออกไปถึงอย่างนั้นพวกเขากำลังเจรจาเพื่อเคลียร์รายละเอียดให้เรียบร้อยโดยเร็ว มาดริดเองก็กำลังพูดคุยเพื่อคว้าฟรันโก มาสตันตูโอโนมิดฟิลด์ดาวรุ่งของริเวอร์เพลทนะครับ ทำให้พวกเขาเนี่ยอาจจะได้นักเตะใหม่2รายในเวลาไล่เลี่ยกัน สำหรับการเรราสนั้นเคยเป็นเด็กปั้นอะคาเดมี่ของมาดริดก่อนจะย้ายไปขัดเกลาฝีเท้าต่อกับแมนยูและถูกปล่อยให้เบนฟิก้ายืมตัวก่อนจะมีการซื้อขาดถาวรเกิดขึ้นนะครับ ข่าวสารของหลุยส์ ดิอาซครับไม่ได้มีไว้ขายนะครับลิเวอร์พูลปัดทันควันเลยที่บาซ่าขอคุยดิอาซก็ไม่เอาไม่ขาย รายงานจากเดวิดออนสตินของเดนติกครับรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลปฏิเสธการท้าบทามจากบาซ่าที่ขอเจรจาเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาหลุยส์ ดิอาซปีกจอมพริ้วโดยยืนยันว่านักเตะผู้นี้ไม่ได้มีไว้ขาย สตาร์วัย 28 ปีอย่างหลุยส์ ดิอาซย้ายจาก FC ปอร์โตมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อมกราคมปี 2022 พร้อมสัญญาจนถึงปี 2027 จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ตกลงขยายสัญญาใหม่ออกไป นั่นจะไม่ดาวเตะทีมชาติโคลัมเบียอย่างหลุยส์ ดิอาซตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายออกสโมสรครับโดยบาร์ซ่าเนี่ยทำการติดต่อลิเวอร์พูลเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเกี่ยวกับการดึงตัวดิอาซไปร่วมงาน แต่หงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยตอบกลับอย่างเป็นทางการอย่างชัดเจนนะซึ่งบาร์ซ่าและเดโก้ผอกีฬาได้รับแจ้งทันทีว่าไม่มีการ ที่จะขายสมาชิกทีมที่อาร์เนสล็อตวางแผนไว้ใช้งานในฤดูกาลหน้าออกไปแม้แต่คนเดียวหลุยส์ ดิอาซได้รับความสนใจจากแมนซิตี้เมื่อซัมเมอร์ก่อนรวมถึงสโมสรในซาอุดิอาระเบียด้วยซึ่งความสนใจจากอัลฮิลาลทำให้ค่าตัวของเขาพุ่งสูงขึ้นนะครับ ลูโซ่นะครับทำผลงานดีที่สุดในชีวิตเมื่อฤดูกาลก่อนโดยยิงไป 17 ประตูจากการลงสนาม 50 เกมรวมทุกรายการนะครับ ไปดูกันหน่อยนะไปดูกันหน่อยครับจอมทัพนะฮะโคพาเมอร์ย้ายมาสวมเสื้อเบอร์ 10 ให้กับสิงห์บลูเชลซีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โคพาเมอร์ครับจอมทัพของเชลซีเปลี่ยนมาใส่หมายเลข 10 ลงสนามในฤดูกาลหน้าให้มันสมฐานะหน่อยนะครับแถลงการยืนยันว่าเชลซีสามารถยืนยันได้ว่าโคพาเมอร์จะย้ายไปใส่เสื้อเบอร์ 10 ก่อนฤดูกาลหน้านะจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพก็น่าจะจวดเลยนะครับ พาเมอร์เนี่ยที่ใส่หมายเลข 20 นับตั้งแต่ย้ายมาจากแมนซิตี้เมื่อกันยายน 2023 จะย้ายเบอร์เสื้อก่อนมีส่วนร่วมในทัวร์นาเมนต์ที่สหรัฐอเมริกา และอาจจะสวมเบอร์ 10 ครั้งแรกตอนที่ทีมลงสนามพบกับลอสแอนเจลิส FC ที่แอตแลนตาวันที่ 16 มิถุนายนนี้ ปีกทีมชาติอังกฤษอย่างพาลเมอร์ทำผลงานโดดเด่นในซีซั่นที่ผ่านมายิงไป 15 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์จาก 46 เกมที่ลงเล่นรวมทุกรายการนะครับส่วนเลียมดีแลบนักเตะใหม่นะครับมาที่เบอร์ 9 นะครับ ถือว่าเป็นเบอร์อาถรรพ์นะสำหรับดีแลบนะครับแต่ก็ถือว่า ไม่รู้ว่าจะไหวไม่ไหวนะเบอร์อาถรรพ์จริงๆนะสำหรับสิงห์บลูเชลซีถ้าใครมาใส่เบอร์ 9 นะครับ รอดูว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับต้องดูฟอร์มดูผลงานเนาะ ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะพี่น้องขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับ จัดให้พี่น้องแบบเต็มอิ่มจุใจนะครับทุกคลิปทุกข่าวก็พยายามคัดสรรให้เป็นอย่างดี อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกายนะครับพักผ่อนกันให้เยอะๆนะครับของกินก็ หาของกินที่อร่อยๆนะครับช่วงนี้ทุเรียนกำลังมาแรง กินทุเรียนบ่อยๆนะครับผม